ตกแลงมาบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับ นี่นะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นคลองใส่ไก่ที่ขุดไว้ครับผมนะ มื้อนี้น้องชายสิพามาเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวมาถามเบิ่งก่อน อันนี้มันคืออิหยังนี่
แนวดักกุ้งครับผม
แนวดักกุ้งพะนะว่า โอ้ย น้องชายครับพี่น้อง บ่าวกูครับ มื้อนี้สิพามาดักกุ้งพะนะว่า อันนี้ใส่เหยื่ออิหยังนี่
ข้าวจี่
ข้าวจี่ครับพี่น้อง
กับข้าวเจ้าสดๆ นี่ มักคัก
อ๋อ ข้าวจี่กับข้าวเจ้าสดๆ โอ้ นี่นะ ลองเบิ่งว่าคลองนี่สิมีกุ้งบ่ครับพี่น้อง พวกกุ้ง พวกปลาซิวนี่ เข้าเบิดครับ ขอให้มีครับ นี่นะ หลังจากเบิดหน้าเกี่ยวข้าวแล้วก็สิประมาณนี้ละบ้านเฮา มีคลองนะครับ ที่ขุดไว้นะครับผม ในปลานี่ก็ ในน้ำก็สิมีเป็นพวกปลานิล ปลาตะเพียนครับ ที่เลี้ยงไว้ แล้วก็พวกปลาธรรมชาติ ปลาเข็ง ปลาหยังเนี่ยนะครับ นี่อันนี้เป็นน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์เลยพี่น้องนี่ ไหลอยู่ตลอดเวลาครับ นี่ตะเว็นเริ่มตกดินแล้ว ก็เริ่มไหลค่อยครับ อันนี้ใส่ยังไงเนี่ย เอาลงไปจุ่มลงไปกลางเลยบ่ นี่ครับ วิธีการดักกุ้งครับพี่น้อง อู้ สาเลยก็ดีนี่ จักเมตรเนี่ยประมาณ เอาลงไปลึกปานนั้นบ่
แม่น
น้ำมันคือว่าใส มันมีบ่กุ้ง นี่แหละ เอาพุ้นละ เบิ่งทรงมื้ออื่นพุ้นละ คือสิคือ จั่งมาลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
มันมาตะฟังบ่ได้
มีทั้งหมดจักอันนี่ เอา อันนี้ก็เป็นแนวดักกุ้งคือกันบ่นี่ โอ้ อันนี้เป็น
มินิ
แบบมินิครับผม หลายสูตร หลายแนว หลายอย่างครับ สามารถดักได้คือกัน ก็เบิ่งว่าอันใดสิได้หลายกว่ากันครับ อันนี้เป็นคล้ายๆแบบมุ้งครอบ ตัวนี้เป็นคือจั่งอันอิหยังเกาะ เป็นซุ้มคล้ายๆซุ้มน้อยๆครับ เนาะ ดักต่อไปเรื่อยๆพุ้นละ คืออันนี้ยังเกาะ ชื่อมันเกาะอิหยังเกาะ ตุ้ม ตุ้ม โอ้ ตุ้ม เอาตุ้มดักกุ้งครับ ตัวนี้ก็บ่ต้องเอาลงลึกครับ เอาสั้นไว้จั่งซี้เลย โอ้ เข้าท่าตัวละ มื้ออื่นพุ้นละจั่งสิฮู้ว่าได้บ่ได้ครับ ดักค้างคืนไว้ มีปลาหยังเนี่ยในคลองนี่ โอ้ มีสุอย่างพุ่นละ ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง น้ำนี่บ่มีลดครับพี่น้อง นี่ หลังจากที่เบิดหน้าเกี่ยวข้าวไปแล้ว น้ำครับ ใส่น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละไหลมาซุมื้อครับ แล้วแต่แดดแฮงแดดเบา แดดแฮงก็ไหลแฮงครับ มีคลอง อู้ ยังขึ้นมาพุ้นน่ะ ปลาพุ้นน่ะ เอา อันนี้ก็เป็นจุดที่สองครับ ที่ลงแบบมุ้งครอบ ลงกลางๆเลย เอา ลงไปสุดเลยครับ ได้บ่ได้ก็มารอลุ้นมื้ออื่นหมดละ มายามก็มาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนี่เด้อ สิคือบ่ <laughs> เอา ปลูกไว้จังซี่ครับ อู้ย ไปดักอีกหม่องหนึ่งครับ อยู่มุมพุ้น เห็นบ่อนจุ่มจำจุ่มจำอยู่ สงสัยสิเป็นปลาซิวครับ กุ้งครับ อันนี้เอาลงจุดสุดท้ายครับผม นี่ สามด่าง สามซุ่ม นี่นะ บ่ได้อันใดก็ต้องได้อันหนึ่งแหละครับ นี่ หลุมลงไปเลย ยามมื้อคืนเขาก็สิมาตามกินตามอาหารที่เฮาใส่ไว้ครับ ปักไว้จังซี่แล้วบ่มีหายครับพี่น้อง ในพื้นที่เจ้าของ คือสิบ่มีคนมาเอาดอกเนาะ <laughs> ล้อมฮั้วไว้อย่างดีครับ ก็เหลืออันหนึ่งก็คือแบบซุ่มครับ น้อยๆจังซี่ วิถีบ้านเฮามันก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง หาอยู่หากินนะครับ ตามธรรมชาติ เอา เป็นไง คิดว่ามื้ออื่นสิคือบ่
บ่พลาด
บ่พลาดครับ
เก็บผักรอก้อยเลย
<laughs> เก็บผักรอก้อยเลยเพิ่นว่า อ่ะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นให้น้องชายส่งภาพส่งวิดีโองามๆมาให้เบิ่งครับ ว่าได้หลายส่ำใดครับเนาะ อ่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากพี่น้องนำครับ อุ้ย ธรรมชาติแฮงเนาะ